อัปเดตสต็อกเพิ่มอีกหนึ่งคัน วันนี้เพิ่งเอามารถมานะครับ ISUZU D-MAX นะตัวนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เองนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย มีถ่ายรูปไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูความสะอาดความพร้อมความอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะต้องทำอ่ะมาดูครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาตัวนี้เป็นโฉมปี 16 นะครับ ไฟเหลืองนะ ไม่เป็นไรขัดใหม่ให้นะ กระจังหน้านะครับ ตัวนี้ไม่มีชนไม่มีอะไรนะ มีสะเก็ดเนี่ยเห็นไหม สะเก็ดพวกนี้เราอาจจะต้องเก็บงานนิดนึง ก็น่าจะ 1 ชิ้นนั่นแหละ ดูแล้วอะนะ ระบบไฟก็ลองขัดดูก่อนนะครับ พวกสีพวกอะไรเนี่ยต้องทำแน่ๆอยู่แล้วนะ เนี่ยตัวนี้ต้องทำแล้วก็คาสปาใหม่สติ๊กเกอร์เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ว่าจะติดเพิ่มหรือเปล่า สติ๊กเกอร์ก็เสื่อมสภาพหมดแล้วนะครับ บางคนเขาบอกว่าทำสีเพราะอะไรนะเขาก็คิดไปถึงว่ารถชนนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ทำสีเพราะว่าสีมันเสื่อมสภาพนะครับเราก็จะมีการแบบทำให้มันดูดีที่สุดทำใหม่ที่สุดนะอ่ะมาดูด้านข้าง อ่ะโอเค ยางไม่ต้องบอกเลยนะครับ เสื่อมสภาพนะ ตัวนี้ 245/45 R18 นะครับ ตัวนี้เป็นปีอะไร ปี 18ปี 20 นะครับ แต่มันเสื่อมสภาพต้องเปลี่ยนนะ ล้อแม็กยังสวยอยู่นะครับ ล้อแม็กยังสวยอยู่เลย แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ตัวนี้มันเป็นมาในโฉมของ X Series นะครับ แต่ว่าผมดูแล้ว ไม่แน่ใจว่า X Series แท้หรือเปล่า นะครับ โครเมียมก็มีรอยนิดนึงนะครับ อันนี้ต้อง renovate ใหญ่ๆเลยนะ แต่งใหญ่ๆเลย โอ้โห ด้านในจัดเต็มครับ เป็นรถมือสองที่ด้านในจัดเต็มมากเท่าที่ผมเคยดูนะ ก็ ด้านหลังนะครับ ตรง cab ก็จะเป็นลำโพงนะ power sub ด้านหน้าก็จะเป็นในเรื่องของปี นะครับ ปีพวกปรับแต่งเสียงนะครับ เครื่องเล่นก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่ เกียร์ manual ครับตัวนี้ คือโอเคละนะ ของแต่งมันมาโอเคแล้วแหละ แต่สภาพเดิมๆสวยนะ ผมบอกเลยนะครับ แต่ของแต่งมันจะมีการเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ ก็อย่างที่ว่ากันนะ ยิ่งของแต่งอะไรที่มันไม่แท้เนี่ย บางทีมันเสื่อมสภาพอ่ะมาด้านหลังกันนิดนึงแม็กไลเนอร์ไม่ต้องเปลี่ยนเลย ดีผมดูแล้วนะครับ ยังสวยอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ สีอาจจะต้องมีเก็บเกือบทั้งคันละมั้งนะเดี๋ยวลองขัดดูก่อนนะครับ ถ้าขัดออกก็จบเลยนะ บางสิ่งบางอย่างถ้าได้ของเดิมไปมันก็จะเจ๋งอยู่ ไฟท้ายของเดิมครับ LED นะ ฝาหลังเนี่ยอาจจะต้องทำนิดนึงนะครับ เรื่องของสติกเกอร์ แล้วก็ด้านล่างสุดเห็นไหมครับ มันจะมีปลายท่อมาให้เรียบร้อยนะไม่แน่ใจว่าท่อทั้งเส้นหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูหน้าห้องเครื่องไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันนิดนึง คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณเดี๋ยวดูเลขไมล์ให้นะครับ อันนี้คือรถเข้าใหม่นะครับ รถเข้าใหม่นะครับ ใครชอบนะ ฝากติดตามไปด้วยนะครับ เอามาอัปเดตสต็อกให้เฉยๆนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ 115,000นะครับ ด้านบนคือทิป A นะ โอเค ผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับเพื่อนๆนะ ชอบไหมครับคลิปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่เอารถ ที่เข้ามาในร้านยังไม่ต้องทำอะไร มาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ประกอบการตัดสินใจได้ โอเค อ่ะเปิดดูครับ ตัวนี้บอกก่อนนะว่า ยังไม่ผ่านการทำสีมานะครับแสดงว่าโครงสร้างสวยอยู่แผ่นเพจของแท้ครับ นี่เลย คานสวยนะอันนี้โครงสร้างดีเลยแต่สีมันเสื่อมสภาพไปนิดนึงนะ สีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หน้าเครื่องก็เดี๋ยวคาสปาใหม่เนี่ยเพื่อนๆจำสภาพนี้ไว้นะแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสัก 5-7 วันเนี่ยสภาพมันจะคนละคันเลยเพื่อนๆเชื่อไหมใครสนใจรถนะครับฝากติดตามด้วยนะสภาพแบบนี้เดี๋ยวประมาณ 5-7 วันเนี่ยผมอัปเดตใหม่นะครับเพื่อนๆจะจำคันนี้ได้หรือเปล่า โอเคฝากติดตามด้วยครับ